สวัสดีครับกลับมาพบกับครูกมลอินทรประสงค์ หรือ KruTong นะครับวันสัปดาห์นี้สิ่งที่เราจะเรียนนะครับคือวิชาพลศึกษา เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวเบื้องต้น เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันเลยนะครับ
นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น 1คืออะไรครับ การยืน 2. การก้ม 3. การนั่ง 4. การเดิน 5. การวิ่ง และ 6. การกระโดดนะครับ เรามาดูการยืนกันก่อนครับ การยืนเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นยังไงครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบไม่เคลื่อนที่ไปจุดอื่น แต่อาจจะมีเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆ อย่างเช่น การยืนเคารพธงชาติ การยืนเคารพครู การยืนแปรงฟันหรือยืนออกกำลังกายเฉยๆนี่นะครับ 2. การก้มเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่เป็นยังไงครับ โดยเราอาจใช้อวัยวะต่างๆเนี่ยเพื่อทำกิจกรรม เช่น การก้มหยิบสิ่งของ ก้มผูกเชือกรองเท้า แล้วนักเรียนลองคิดซิว่ามีการก้มแบบไหนอีกไหม การนั่ง การนั่งก็ไม่ต้องเคลื่อนที่เช่นเดียวกัน อย่างเช่น เรานั่งเรียนหนังสือ ออนไลน์แบบนี้ นั่งรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ หรือกับครอบครัวนะครับ นั่งเล่น นั่งทำงาน ต่อมานะครับ เป็นการเดิน การเดินเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดต่างๆ ที่นักเรียนต้องการนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเนี่ยอาจจะได้เดินไปโรงเรียน เดินไปตลาด หรือเดินไปเล่นกับเพื่อน เดินไปหยิบสิ่งของต่างๆประมาณนี้นะครับ ต่อจากการเดินก็เป็นการวิ่ง การวิ่งนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหมายที่เราต้องการอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น วิ่งไปโรงเรียน วิ่งไปซื้อของ วิ่งเล่นกับเพื่อน นอกจากนี้นะครับ การวิ่งเนี่ยยังเป็นการออกกำลังกาย หรือเป็นการเล่นกีฬาเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราเรียนออนไลน์แล้วนะครับ อยู่แต่บ้านอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพของเด็กๆนะครับ ต่อมาการกระโดด เป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้ทุกส่วนของร่างกาย ลอยขึ้นจากพื้น เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ หรือหลบสิ่งกีดขวางเช่น เคยกระโดดเชือกไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดครูเห็นตอนนี้ถ้าเป็นเปิดเทอมได้นะ ผู้หญิงแล้วเนี่ยก็ชอบมักกระโดดยาง นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะกระโดดเพื่อจับสิ่งของที่อยู่สูงๆนะครับ ส่วนใบงานพละศึกษาป.1 ในสัปดาห์นี้นะครับ KruTong เนี่ยครับก็ให้นักเรียนบอกการเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆโดย KruTong นะครับจะมีข้อความไว้ให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความไปใส่ในช่องหรือถ้าเกิดทำใส่สมุดเนี่ยนักเรียนก็เขียนไว้เลยครับ1 2 3 4แล้วก็เอาคำในที่ KruTong กำหนดให้ไปเติมได้เลยครับอย่างเช่นภาพที่1เนี่ย เป็นกิจกรรมอะไรนะถ้าเกิดใครจำไม่ได้ ให้ย้อนกลับไปขึ้นดูที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับเพราะมีรูปภาพระบุไว้หมดแล้วส่วนสัปดาห์นี้ KruTong ก็ฝากเอาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ